Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion.
สวัสดีครับแบงค์นะครับ ก็วันนี้แบงค์อยู่ที่ WSN Clinic นะครับสาขาปิ่นเกล้าเนาะก็ วันนี้ก็แบงค์ก็เข้ามาทำทรีทเมนท์ที่แบงค์ทำเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมีผิวใสหรือว่าผิวดีแบบนี้นะครับ ก็เข้ามาใช้บริการกันที่ WSN Clinic ได้เลยนะครับ ที่นี่เขาไม่ได้มีแค่ทรีทเมนต์เนาะเขาก็มีทำหัตถการแล้วก็ศัลยกรรมต่างๆนะครับ เราก็ใครที่อยากสนใจทำศัลยกรรมหรือทำตกแต่งตาสองชั้น หรือว่าปากหรือจมูกเนี่ยนะครับ ก็คุณหมอที่นี่เขาเก่งมากก็สอบถามเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ ก็แล้วเจอกันบ๊ายบาย
Taking control of my life. I want to run the red lights. I've got to run this show. You always take me so high. You always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold.
โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมเข้ามาให้ทางคลินิก WSN Clinic ดูแลผิวนะครับ ก็วันนี้ผมทำเป็นเมโสหน้าใสเนาะแล้วก็ดริปวิตามินผิวนะครับ แล้วก็โปรแกรมช้อนทองแล้วก็มาฉีดสิวเนาะมาฉีดสิวสองเม็ดนะครับพี่หมอมือเบามาก แล้วก็ใครที่อยากผิวใสดูแลผิวได้ดีๆแบบนี้ก็ฝาก WSN Clinic ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ